ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ
ด้านด้านหลังของมันนะพี่
ก็วันละแปดแก้วขึ้นไปแล้วก็ทำอารมณ์ให้แจ่มใส
อันนี้อันเนี้ย ก็จะเป็น
พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
สีเขียวนี่นะจะก็จะเป็นสาย
และสนับสนุนด้วยผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าวันนี้เติมเต็มให้กับร่างกายของเราได้อย่าง
อากาศนะนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สายสายดิน ไว้ต่อต่อกับสายดินนะ
รูปแบบเต็มแบบพิกัดเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้มีทั้งสมุนไพรทั้งห้าแผ่นดินและ
แล้วก็ อันนี้ก็คือ
วิตามินนานาชนิดที่รวบรวมคัดสรรอยู่ใน
จะเป็นปลั๊กของเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ย
พรีเมียมซองทองครับ ดีว่าที่ถือว่าวันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพมากๆเลยนะครับและวันนี้
มันจะมีอยู่สองแจ็ค แจ็คหนึ่ง สำหรับ เป็น
แขก ผู้เชี่ยวชาญของเราก็พร้อมที่จะมาให้ข้อมูลนะสาระประโยชน์ทางด้านสุขภาพกับคุณอัศวินครับ
สายเข้าเข้าเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะแต่ว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ย มันจะมีสายดินของเขาอีกเส้นหนึ่ง ก็เข้าเส้นนี้ อันนี้คือเป็นดินของ
เจอเรากันนะครับบางคน
เครื่องเล่นแผ่นเสียง
ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสาม อ่าทุกๆวันเลยเจอกันหลังกินข้าวอิ่มๆเลยเนาะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แจ็คลำโพง
บางคนก็อ่ะท้องตึงหนังตาก็หย่อนบางคนก็ง่วงนอนเนาะกระปรี้กระเปร่าหน่อยบ่ายโมงบ่ายสามใช่
ไว้ต่อลำโพงมาข้างนอกได้ แต่ผมยังไม่ได้ลองต่อนะพี่ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้นะฮะ
เป็นที่ประจำเนาะ พูดคุยกัน
ส่วนด้านหน้า
บ่ายโมงถึงบ่ายสาม ผมพูดถึงเรื่องการทาน
ด้านหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
การทานข้าวอ่าบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า
เอเอ็มนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด อันนี้ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม นี่นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม อันนี้ก็หมุนหมุนขึ้นปกติ
อย่าเคร่ง
นะอันนี้ก็คือเวลาปิด แค่นี้เองฮะ แต่ว่าเวลาปิดก็แนะนำให้ ให้ชักปลั๊กออกดีกว่าพี่ ก็คืออย่าอย่าอย่าเสียบคาไว้ แล้วก็เวลาเปิดใหม่ก็อย่างเงี้ยฮะ เปิดใหม่ก็อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งเหมือนวิทยุหลอดนะเนาะ เขาก็ทำมาเหมือนเหมือนเป็นหลอด อ่าสักพักมันก็จะดังนะฮะ
ทหารเพนพระอธิการวิสูตรกิติวุฒโธเจ้าอาวาสวัดโพลังกาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการ
แต่ว่าถ้าเกิดเปิดแล้วมัน เสียงมันเบาไปหรือเสียงมันไม่ดังนะพี่พี่ปิดแล้วเปิดใหม่
เป็นประธานฝ่ายฆราวาสชาวบ้านและคณะกรรมการวัดร่วมกันจัดงาน
อ่าเสียงมันก็จะดังขึ้น บางทีเอ่อมันกระเด้งแล้วล็อกมันไม่ไม่ไม่ไปโดนนะฮะ มันไม่ไปไม่ไปลงล็อกมันสนิท มันก็อาจจะเสียงเบานิดนึง
ขอเชิญร่วมประเพณี
เนี่ยถ้าเกิดปิดแล้วเปิดใหม่
วัดเถนพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า
มันก็จะดัง ถ้าเปิดเปิดแล้วเสียงมันเบานะ พี่ก็ปิดแล้วเปิดใหม่แบบนี้นะฮะ
กันยายนสองพันห้าร้อยหก
โอเคนะครับ